นี่น่าจะเป็นคลิปที่ดีที่สุดมีค่าที่สุดสำหรับเพื่อนๆทุกคนก่อนจะถึงการประชุม BRICS 22-24 สิงหาคม 66 นี้อีกเดือนกว่าๆ รวมถึงจะเป็นคลิปที่มีค่าต่อไปเป็นอีก 10 ปีนะครับ เพราะว่าผมกำลังพูดถึงสิ่งที่มีค่าที่สุดในช่วงเปลี่ยนผ่านของระเบียบการเงินโลก และสิ่งที่มีค่ามากๆในยุคต่อไป เมื่อโลกเข้าสู่ Digital Green Evolution แน่นอนครับเพื่อนๆ ผมกำลังพูดถึง Yellow Gold หรือ Physical Gold ที่อยู่ในมือของเราเพื่อใช้เป็นสิ่งรักษามูลค่าในช่วงเปลี่ยนผ่านระเบียบการเงินโลกครั้งสำคัญ และผมกำลังพูดถึง Green Gold ที่จะมีค่าในโลกยุคดิจิตอลต่อต่อไปอีกเป็น 10 ปี เอาเรื่องแรกก่อนครับ เรื่องของ Yellow Gold หรือทองคำจริงๆเนี่ยนะครับ ที่เป็น Physical Gold ด้วยนะครับ ไม่ใช่ Paper Gold หรือทองกระดาษที่เทรดกันอยู่แล้วไม่มีทองจริงอยู่ในมือเรา เพราะตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดอย่างที่ผมเคยบอกไป ไปติดตามในเพจ Facebook ภัทร จึงกานต์กุลได้เลยนะครับ ธนาคารกลางทั่วโลกทยอย เรียกทองคำแท่งที่ฝากไว้ไม่ว่าจะเป็นที่ LBMA ที่ลอนดอนหรือว่า COMEX ที่สหรัฐเนี่ยกลับเข้าสู่คลังของตัวเอง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสัญญาซื้อขายใด ๆ ที่เป็นสัญญากระดาษตอนนี้ มีการเรียก Physical Delivery หรือการส่งมอบทองคำจริง ๆ ให้มาถึงมือของคนซื้อ เพราะตอนนี้ทุกคนเห็นสัญญาณแล้วว่ากำลังจะมีการประกาศระเบียบการเงินโลกในกลุ่ม BRICS ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่ใช้ทรัพยากรเป็นหลัก แล้วก็มีข่าวออกมาชัดเจนแล้วว่าในการประชุมที่แอฟริกาใต้กลุ่ม BRICS Summit เนี่ยนะครับปลายเดือนสิงหาคมนี้เขาจะมีการประกาศระเบียบการเงินโลก เงินสกุลร่วมที่มีทองคำและทรัพยากรอื่น ๆ แต่ทองคำเป็นหลักในการหนุนหลังการออกสกุลเงินร่วมนี้ที่จะเป็นมาตรฐานการเงินใหม่ของโลกกลุ่มนี้ และแน่นอนว่าสิ่งนี้จะทำให้ระเบียบการเงินโลกฝั่งตะวันตกจะเกิดการถูกเปรียบเทียบอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายที่ใครที่ยังถือเป็นสัญญาทองคำกระดาษ make sure ให้อุ่นใจว่าเรียกคืนเป็นทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณใดๆก็ได้ที่เป็น physical นะครับจับต้องได้เนี่ยเอามาอยู่ในที่ปลอดภัยของตัวเอง ไม่อย่างนั้นถึงวันหนึ่งที่ทองขาดตลาดทั่วโลกแล้วทุกคนเรียกคืนหรือว่าขอการส่งมอบ แล้วไม่มีทองส่งมอบกำไรที่เป็นกำไรทางตัวเลขจะเป็นกำไรทิพย์และไม่มีกำไรจริงเกิดขึ้น เพราะไม่มีของส่งมอบนะครับ ระวังสิ่งนี้ให้ดี และเมื่อการเปลี่ยนผ่านเกิดขึ้นแล้ว โลกในยุคต่อไปจะกลายเป็นโลกในยุคของดิจิตอล CBDC จะเริ่มมีให้เห็นนะครับ CBDC ก็คือระบบการเงินแบบรวมศูนย์ ที่ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชนหรือไม่บล็อกเชนก็ตาม แต่ว่าธนาคารกลางของทุกประเทศทั่วโลกเขาจะมีการเชื่อมระบบกัน สิ่งที่แตกต่างจากระบบการเงินปัจจุบันที่เป็นเรื่องของ mobile application เนี่ยก็คือว่าทุกอย่างมันเป็น programmable money มันสามารถตรวจสอบ รู้หมดว่า สร้างเงินมาจำนวนเท่าไหร่ส่งไปให้ใครแล้วจะทำลายเมื่อไหร่ ดึงเงินกลับเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าหากมีการทำผิดกฎหมายเกิดขึ้น และตรวจสอบธุรกรรมย้อนหลังได้หมดนะครับว่าเงินนี้ถูกใช้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ใดๆหรือไม่ เพราะโลกยุคต่อไปคือยุคของบล็อกเชน แล้วที่เขามีการบอกกันว่า บิตคอยจะเป็น digital gold นะครับหรือว่าทองคำในโลกยุคดิจิตอลก็อาจจะจริงในโลกฝั่งตะวันตก แต่ว่า digital gold ที่จะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าอย่างแท้จริง ผมขอใช้คำว่า Green Gold หรือทองคำเขียว และมันจะเป็น Digital Green Gold เลยก็ได้ เพราะสิ่งนั้นคือสิ่งที่เรียกว่าคาร์บอนเครดิตครับ คาร์บอนเครดิตคือ Green Gold ในโลกยุคต่อไป และจะเป็นทองคำเขียวที่มีมูลค่ามากเป็นอย่างยิ่ง เพราะโลกในยุคหน้าที่เราเข้าสู่ SDG นะครับ Sustainable Development Goal ตามแผนของสหประชาชาติหรือ UN ที่เป็นปฏิญญาร่วมกันทั่วโลกว่าในปี 2030 มีวาระ 17 หัวข้อหลักที่ทุกประเทศต้องมีพันธสัญญาทำตามให้ได้ ส่วนสำคัญก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมและทำให้สังคมมนุษย์ยังสามารถที่จะอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ได้ในทุกมิติ ดังนั้นมาตรการการกดดันต่างๆ จะเกิดขึ้นจากบนลงล่าง top down นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ประเทศต่างๆ มีพันธสัญญาที่ต้องปฏิบัติตามนะครับ BCG นะครับ Bio Circular Green สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวเดียวกัน แล้วสุดท้ายมันจะเป็นระดับองค์กรบริษัทจดทะเบียนในตลาด แล้วจะมาเป็นธุรกิจขนาดกลาง แล้วลงมาถึงขนาดเล็ก แล้วมาเป็นประชาชนผู้บริโภค แล้วมันจะบังคับด้วย carbon credit tax นี่แหละครับ ใครที่ยังคงปล่อยของเสียออกมาไม่รับผิดชอบ จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นมาก จนไม่สามารถดำเนินธุรกิจ หรือมีปัญหาจนไม่สามารถมีเงินพอประทังชีพได้ เพราะฉะนั้นยุคต่อไปคือ Green Gold Carbon Credit เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันต่อ แต่ตอนนี้เวลาหมดแล้วไปตามกันต่อได้ในเพจภัทรจึงกานต์กุล หรือใน Facebook หรือไม่ก็ติดตามใน TikTok นี่แหละคราวหน้าเจอกัน สวัสดีครับ ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อ